เจ้าหน้าที่จากโครงการ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิต by เอ็ม คิว ดี ซี ลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่หมู่บ้านมั่นคง ชุมชนหลักหก จังหวัดปทุมธานีครับ โดยทำความเข้าใจถึงวิธีในการดูแลกล้าไม้ให้อยู่รอดตลอด สาม เดือน ซึ่งชุมชนนี้ได้รับการช่วยเหลือจากโครงการกว่า สามสิบ ครอบครัว ชาวบ้านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ ว่าช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาได้รับผลกระทบอย่างหนัก จะเก็บของเก่าขายเหมือนกับเมื่อก่อน ราคาขวดพลาสติก ราคาขวดแก้วก็ลดลง อีกทั้งงานรับจ้างทั่วไปที่เคยทำก็แทบจะไม่มีคนมาจ้างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการก็ได้เข้ามาช่วยเหลือ โดยให้เงินค่าดูแลกล้าไม้งวดละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ซึ่งโครงการแบบนี้ก็เลยทำให้พวกเขายังพอมีรายได้เข้ามาใช้จ่ายให้กับสมาชิกในครอบครัวครับ
จ้างทั่วไปของป้าเหรอคะ ถ้ามีงานก็ได้ประมาณสามพันเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ค่ะ ถ้าไม่มีก็พันกว่าบาท
อืม แล้วพอใช้เหรอ
ก็มันก็ไม่พอนะลูก ก็นี่แหละเหตุผลก็คือมันไม่พอ
อืม
ปลื้มใจมากค่ะ ดีใจที่เป็นเกียรติมากที่พวก ที่มาช่วยเหลือพวกป้า เพราะว่าชุมชนนี่ก็เป็นชุมชนตั้งใหม่ มันก็ยังยากจนอยู่ ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ได้ผ่อนบ้าน ค่าเช่าที่ก็เป็นเช่า ของหลวงอยู่ค่ะ
เก็บของเก่าค่ะ
แล้วรายได้เป็นไงบ้างต่อเดือน
รายได้มันก็บางวันก็ได้ บางวันก็ไม่ได้ มันไม่แน่นอน ถ้าฝนตกก็ไปไม่ได้เลย บางวันก็ไม่มีกับข้าวจะกิน รู้สึกดีใจเพราะได้ตรงนี้มา พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนะ พอได้ค่าน้ำค่าไฟมั่งก็ยังดียังดีเราเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งทำอะไรไม่ค่อยได้ หน้าฝนด้วยมันแย่ ฝนก็ตกทุกวัน
นอกจากจะลงพื้นที่มามอบให้กับชาวบ้านชุมชนหลักหกจังหวัดปทุมธานีแล้ว ในพื้นที่ใกล้เคียงกันในศูนย์คนไร้บ้าน ตำบลบางพูนปทุมธานี เจ้าหน้าที่จากโครงการก็ได้นำเงินค่าดูแลกล้าไม้ ไปมอบให้กับคนในชุมชนเป็นครั้งที่สาม จำนวน สิบห้า ครอบครัว และได้มีการพูดคุยถึงการต่อยอดการเพาะกล้าไม้ สร้างอาชีพครับ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน เนื่องจากตลอด สาม เดือนที่ผ่านมา ก็มีคนเข้ามาขอซื้อกันเป็นจำนวนมาก ชุมชนสุดท้ายในจังหวัดปทุมธานีที่ชุมชนวัดแสงมณีคลองสิบรังสิตปทุมธานี เจ้าหน้าที่ก็ได้ลงไปมอบเงินให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบโควิด สิบเก้า กว่า เจ็ดสิบเจ็ด ครอบครัว ครอบคลุมตั้งแต่สมาคมคนพิการปทุมธานี ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญา และชาวบ้านในชุมชนวัดแสงมณี ไปฟังเสียงความรู้สึกของพวกเขาพร้อมๆกันครับ
ก็รู้สึกดีนะคะ รู้สึกว่าทางโครงการนี้มีบุญคุณกับทางสมาคมคนพิการเราอย่างยิ่งนะคะทำให้คนพิการเราเนี่ยได้มีอาชีพ แล้วก็มีเงินใช้จ่ายใน ตัวเองนะคะ แล้วก็ทางครอบครัวหนึ่งเราต้องหาหมอกันอยู่เป็นประจำสองอาหารการกินที่เราได้กินได้อยู่อย่างเงี้ยอาจจะ ไม่พอไม่ไม่พอเพียงบ้างอาจจะไม่มีเงินอาจจะน้อยลงไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเราได้โครงการนี้มาช่วยเหลือเนี่ยทำให้เรามี การกินการอยู่ดีขึ้นแล้วก็ได้พบปะกับพวกเพื่อนสมาชิกของเราได้มากขึ้นแล้วเราก็จะได้เหมือนเปิด เปิดนิทัศน์เปิดประตูได้กว้างขึ้นว่าเราจะได้เห็นนู่นนี่นั่นเราก็จะได้รวมกลุ่มการทำงานก็อยากจะให้มีต่อๆไปอะค่ะ